ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ เช้าวันนี้นะคะ น้อยก็ได้ทำบุญตักบาตรค่ะ ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ เฮงๆรวยๆทุกท่านค่ะ บุญกุศลในครั้งนี้ที่น้อยได้ทำนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ได้ออกไปทำธุระที่ทุ่งนานะคะ เพื่อที่จะส่งอ่าทางที่ว่าการเกษตรอำเภอศรีธาตุอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งเมื่อวันนั้นก็ยังไม่เสร็จค่ะ ค่ะ ก็มาดูทุ่งนาด้วยนะคะ หลังจากที่กลับมาจากทุ่งนาก็มาดูแลเด็กๆค่ะ เปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนอาหาร เปลี่ยนทรายแมวนะคะ แล้วก็นำเด็กๆออกมาเล่นค่ะ ดูสิคะ วันนี้ได้ออกมาเล่นนะคะ ที่บ้านฝนไม่ตกเลยค่ะ จะมีบุญหนุนกับบุญส่งก่อนนะครับ ออกมาเล่นก่อนครับผม ก็จะดู happy happy เลยค่ะ ช่วงนี้ค่ะ ถ้าได้ออกมาก็คือฉันละตัวหนึ่งที่โอเคที่สุดเลย ได้วิ่งเล่นอะไรประมาณนี้นะคะ เอาให้ถึงที่สุดเลยค่ะ เอาให้ถึงที่สุดเลย หมายความว่าชีวิตนี้ฉันได้ออกมาก็คือมันใช่เลยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ก็ ก็รู้ ก็คนเราก็ไม่อยากถูกกักขังนะคะ แต่ว่าที่เราทำแบบนั้นก็เพราะเราเป็นห่วงเขานะคะ เพราะพื้นที่ของเราน่ะไม่เหมาะสมที่จะปล่อยให้เป็น ให้เขาไปเล่นได้ทุกที่ที่ตามใจเขาต้องการอย่างนี้ค่ะ ต้องอยู่ในสายตาของเรานะคะ อยู่ในสายตาอยู่ในความดูแลของเรานะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะกักขังเขานะคะ เรารักเขานะคะ ถึงได้ ถึงได้เอาเขาเข้าไว้ในกรง เวลาเราอยู่ด้วยเราก็เอาเขาออกมาเล่นนะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ อันนี้ น้องบุญหนุน บุญหนุนจะไปเที่ยวกับแม่เหรอครับ ดูสิ อยากไปเที่ยวค่ะ อยากไปเที่ยว แต่ก็ได้แค่นี้นะครับ ได้แค่นี้นะ ไปไกลกว่านี้ไม่ได้ ขึ้นรถไปไม่ได้ค่ะ กลัวหลุดมือค่ะ กลัวเขาตกใจ บางทีก็อาจจะหลุดมือไปอย่างนี้ก็ทำให้ เอ่อ เขาเป็นอันตรายได้อย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องคิดค่ะ คิดหน้าคิดหลังคิดเยอะหน่อยค่ะ กับ กับเหมียวน้อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดเยอะกับทุกๆตัวที่เป็น อ่า สัตว์เลี้ยงของเราอย่างเงี้ยนะคะ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ชมคลิปของเราของบ้านสามบุญนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ อันนี้ก็ได้เอานำไผ่เงินมาให้เด็กๆกินนะคะ คือ คือน้อยสังเกตนะคะ ถ้าเด็กๆได้กินไผ่เงิน มันก็จะเป็นการรีแลกซ์อีกแบบหนึ่ง คือจะทำให้เขาเหมือนแบบว่าสมาธิไม่สั้นอย่างนี้นะคะ ก็ ก็จะมาจดจ่อตรงนี้แล้ว แล้วเขาก็จะมี มีความ ความสุขแล้วได้แบบรีแลกซ์อีก อีกแบบหนึ่งอย่างนี้นะคะ คือถ้า ถ้าไม่มีไผ่เงินก็จะแบบเล่นแบบกระโดดโลดเต้นอย่างรุนแรงมากนะคะ อันวันนี้ก็ได้เอาปลามานะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ